ไป เผื่อมีอะไรให้ดู
มันจะมีหมากัดเราไหมเนี่ย
ไป
หมู่บ้านคนก็
ดูดิ
ถ้าหมากัดล่ะ
สามคนไม่กัดมั้งเผื่อเจอเผื่อเผื่อเจอร้านอาหารสวยๆ <coughs> สรุปว่าเมื่อกี้มีเจ้าเดียวนะตรงหัวมุมนั้นน่ะ
แล้วต่อนะ
เออ
ก็ไปวัดอันนี้ไง
ฮะ
วัดอะไร ที่อยากว่า
ได้เหรอเฮ้ยถ้าได้ก็ดีดิ
เขาจะเอาแม่ปืนส่องเรา ผมยังเลย
ฮะ
เขาแบบ
แต่ได้อยู่ได้อยู่ โหไปไกลอยู่นะ
มันก็ไปแม่น้ำนั่นแหละพี่
ออกแม่น้ำป่ะเออถ้าออกแม่น้ำก็มีร้านอาหารนะ
มันน่าจะมีเขียนป้ายบอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นละ
แม่น้ำพี่
มีก๋วยเตี๋ยวเรือเปล่า โอ้ย ต้นกล้วยเยอะจัง สุดทาง สุดทางบ้านคน ฮะมีทางออกถนนใหญ่ไหม เหมือนคราวที่แล้วอ่ะ
ไม่มีอันนี้มันแต่อันนี้มันเป็นในนี่
ฮะ
เป็นแม่น้ำ
เหรอ
เออ
ชนแม่น้ำ
แม่น้ำไทยจีน
สุด แสดงว่าถนนนี้ถนนของนี่เนาะ
ส่วนตัวส่วน
ส่วนตัว แล้วกลับเดี๋ยวเรากลับทางเดิมไหม ที่เข้าไปในซอยตรงนู้นอ่ะ จะไม่ต้องออกถนนใหญ่ ที่ไปทางขวา
ครับ มา
ไปได้ป่ะ ฮะ
ไปทางหมาใช่ไหม ไม่กินข้าวเหรอ
เออแล้วตรงนั้นมีร้านป่ะไม่มีเนาะ
ไม่งั้นออกไปนู่นเลยออกขวาแล้วก็ ไปทะลุถนนใหญ่เลย กินข้าวเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็
อืม
ดีไหม
อืม
ไปดิ
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไปดิ ออกขวาไหนถนนใหญ่ไหน
ถนนใหญ่นู่นไง ก็ออกเหมือนกับมาหลวง รูปปั้นหลวงปู่โตอ่ะหลวงปู่ทวดอ่ะ
เออเออตรงนั้นแหละ
แต่ไม่ใช่ซอยนั้นนะ
<coughs> ไปอีกเหรอ
เออ
ตอนนั้นหมา
ไปไหม
หมายถึงเลยร้านพี่แลนไปเหรอ ไม่ได้ผ่านร้านพี่แลนใช่ไหม
เรื่องเราเลี้ยวขวาไปปุ๊บแล้วก็ขี่ไปสักพักหนึ่งมันจะมีแบบไอ้เรื่องเมืองอ่ะ
อ๋อไปออกนู่นเลยใช่ไหมสามแยกตรงนู้นเลยที่เขาทำถนนอ่ะ
เออ
โหไกลว่ะ <laughs> เออแถวแตงโมนี่เขามีอะไรให้กินไหมเนี่ย
มีร้านเสื้อผ้า
ใช่หรอกเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับไม่ไหว เดี๋ยวไข้ขึ้น
เฮ้ยตรงนี้อะไรหมู่บ้านเหรอเนี่ย รั้วกำแพงหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
มั้ง
เนาะ ถ้าเป็นบ้านคนก็บ้าแล้ว
กำแพงสูงเนาะ อาจจะเป็นบ้านคนก็ได้นะแถวเนี้ย บ้านสวน
หรือว่าเป็นที่ของแตงโม
เออ โรงงานแตงโมอะนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แตงโมมากกว่า
แล้วเขาไม่มีข้าวขายเหรอพนักขายพนักงานเขาอย่างเงี้ย
มันจะมีร้านมันก็มีร้านอยู่นะพี่ ซ้ายมือขวามือ